สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับพาโตออโต้ไข่กันนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นพาขออนุญาตนะคะ ให้น้องเขาแนะนำชื่อเล่นนิดนึงนะคะ ว่ามาจากไหนชื่ออะไร สวัสดีค่ะชื่ออะไร
สวัสดีครับชื่อแบทครับ
น้องแบทเนาะ
ครับผม
พาสอบถามนิดนึงว่าน้องแบทรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหน
ทาง TikTok ครับ
มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อบอุ่นดีครับ
อบอุ่นดี
ใช่บริการดีมากครับ
พูดได้นะคะ การบริการเป็นยังไงบ้าง
ใช่บริการดีมาก
มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ต่อราคาง่ายหน่อยดี
พูดต่อราคาง่าย
<laughs>
ต่อราคาง่ายมีเซ็นเซอร์ได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะพาสอบถามนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมว่าถ้าเรามีเพื่อนมีญาติพี่น้องนะคะ จะแนะนำมาซื้อที่โตโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำครับบริการดีมาก
กราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะสุดท้ายค่ะพอมีแบบประเมินว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของน้องแบทหรือไม่นะคะ
ครับผม
โดยที่พาจะนับหนึ่งถึงสามถ้าใช่ให้น้องแบทบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ใช่ให้น้องแบทยืนหล่อๆข้างๆพี่ได้เลย
ครับ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของน้องแบทหรือไม่ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม
พาขออนุญาตเป็นตัวแทนโตออโต้คาร์อวยพรให้น้องแบทและครอบครัวที่มารับรถกับเราวันนี้
ครับผม
หรือว่าซื้อรถกับเราวันนี้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปขอบคุณค่ะ
ครับผมผมครับ
บ๊ายบาย